Karn Kan Channel การกัน Channel สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่อมพามาทอฝันคาเฟ่นะครับ พี่การเป็นกิ้งก่าที่ขึ้นมาบนรังนกมาเอาไข่นก
โอ้ ตึงกระดึงตึงตึงกระดึง เดิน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  <laughs> เดิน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  อ่าเดินเดินขึ้นขึ้น อ่าพี่การมาแล้ว ไปพี่การไปขึ้นสะพานกัน
อ๋อจากนั้น
เดินไปกับพี่การสิ โอเค โอ้พี่การจะไปไหนครับ ขึ้นสะพานเหรอ โอเค
ข้าม
อ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพ่อพาไป ให้พี่การเดินไป อ่า
ไม่เห็นรถพาไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาไปอ่ะพี่การเดินไปเลยเดี๋ยวพ่ออุ้มน้องไป
ไม่อุ้มน้ำไปอ่ะ
อ่ะ ไหน อ่ะจับจับจับ อ่าเอาตะหนาวตะเต้าตะหนาวตะเต้า การหันมาสิ <laughs> ไปเลย ไปเลยครับไปเลย ไปเลย เดินไปตรงๆครับไม่ต้องไปหยุดครับเดินไปเลย
พ่ออุ้ม
อ่ะอุ้ม อึ๊บมา
ไม่น่าจะก่อน
ตึงกระดึงตึงตึงกระดึง เดินไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องหยุด เดินไปเลยเอาพี่การเดินไปก่อน อ่า โอ้ โอเค พี่การไปถึงนู่นแล้ว พี่การกำลังตามไปครับตึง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  ฮ่ เดี๋ยวรอก่อนพี่การ นี่ ถึงตรงนี้เลย โอ้ ทุ่งนา สะพานที่น้องข้ามมา จิ้ว
นี่นะคะเพื่อนๆคือเถาวัลย์ยักษ์นะคะคือเถาวัลย์ที่มันเป็นเล็กเส้นเล็กๆมาแล้วจนมา มันจนมันแก่
เถาวัลย์ยักษ์ที่เป็นเส้นเล็กๆเอา
มันกลายเลยกลายเป็นเถาวัลย์ยักษ์นะครับ
ครับ ไหนขอดูหน่อย
นี่ครับ
ไหน
นี่
ใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ใหญ่เท่านี้เลย
ว้าว
ไปให้อาหารปลานะ
โอ้ อ่าใส่เลยใส่เลย ไหน นั้นพี่การไปไหน ตามเลยตามเลย ขึ้นเลยครับ อึ๊บ อึ๊บนี่จับให้ดี
ลมเย็นสบายดีไหมครับ ว้าว
พี่การจับอะไรได้ครับ
เขียด
ไหน
นี่ไง
ไหนเพื่อนดูสิครับ ไหน
นี่ไง
ไหนปล่อยดูสิ โอ้ <laughs> โอ้เขียด เดี๋ยวพ่อพาไปกันเขียดอยู่บ้านไปบ่ นะ จับอีกที อยู่ไหน
มันอยู่ไกลเกินไปอ่ะ
ไหนครับ
นี่
โอ้บ้านพ่อ
เฮ้ยพ่อตัวนั้นตัวใหญ่เลย
ไหน
นั่น
อันนี้เขาเรียกว่าเขียดขาคำ
พ่อตัวนั้นตัวใหญ่เลย
ไหน ไหนโอ้นั่น อยู่ใต้น้ำนู่น
พรางตัวอยู่
ทางบัวอยู่
เพื่อนๆครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ พี่การก็เลยจะกลับบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย